พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ขอ อาราธนาพระคุณเจ้าทั้งหลาย ทุกวัดทั่วประเทศ มาร่วมกันสวดคว่ำบาตรรัฐบาล casino เป็นรัฐบาลเฉาชุย เรื่องดีๆกูไม่ทำเรื่องระยำกูชอบเหลือเกิน มีคนแสดงความเห็นมาในรายการข่าวทะลุไมค์บอกว่าบุญรวี ประเทศไทยมีศาสนาประจำชาติคือ พุทธศาสนา หนึ่งในคำสอน และควรปฏิบัติที่คนไทยทุกคนต้องรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆคืออะไรครับคือศีลห้า ศีลห้าข้อห้าคือห้ามดื่มสุรา ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มึนเมารวมทั้งการเล่นการพนันอบายมุข ผู้นำที่ดีของประเทศต้องมีคุณธรรมจริยธรรม นี่เป็นคนคุณสมบัติของคนไทยที่เป็นพุทธศาสนิกชน ผมเองเป็นพุทธศาสนิกชน ผมไม่อยาก ไม่ต้องการที่จะทรยศต่อคำสั่งสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในชีวิต พยายามเดินตามรอยไม่ออกนอกรอย แต่เรื่องนี้เมื่อมันเกิดขึ้น ผมจะวางเฉยได้ยังไง ผมจะวางเฉยได้ยังไงผมก็ต้องออกแสดงความคิดเห็น ว่าผมไม่เห็นด้วย และวัดวาอาราม หลายร้อยหลายพันวัดเขาก็ไม่เห็นด้วย เมื่อไม่เห็นด้วยมันมีทางออกยังไง มันมีทางออกไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จะเล่าให้ฟัง คือมันมีทางเดียวคือคว่ำบาตรไง คว่ำบาตร เฮ้ยแรงขนาดนั้นเหรอ คือไอ้การคว่ำบาตรพี่น้องทั้งหลายครับ มันมีตั้งแต่อดีตกาลแล้วเอาผมเล่าให้ฟังเลยก็ได้ เล่าให้ฟังเลยก็ได้ เรื่องราวของเจ้า วัฒลิชวี จะเห็นได้ว่าการคว่ำบาตรนั้นเป็นมาตรการที่พระสงฆ์ จะใช้กับคฤหัสถ์ จะใช้กับคฤหัสถ์ซึ่งได้ผลเป็นอย่างยิ่งในสังคมสมัยก่อน คือวัดกับชุมชนเนี่ยมันจะเป็นของคู่กัน เมื่อเป็นของคู่กัน พระเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคว่ำบาตร มีสิทธิ์ที่จะคว่ำบาตรคฤหัสถ์เหมือนกัน ซึ่งในบ้านเราก็เคยมีการกระทำเรื่องนี้มาแล้ว คือการคว่ำบาตรนะพี่น้องทั้งหลาย ในหลายประเทศที่เป็นสากลโลกเขาก็ใช้คำนี้ว่าสหรัฐคว่ำบาตรพม่าสหรัฐคว่ำบาตรเขมร อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการคว่ำบาตรของพระสงฆ์ ในพระวินัยปิฎก ที่มาจากศัพท์ในจุลวรรค พระวินัยปิฎก ที่กล่าวถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ สามารถมีมติลงโทษ คว่ำบาตรอุบาสกอุบาสิกาได้ เพื่อให้อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมีสติ ให้เขามีสติสำนึกผิดสำนึกชอบในการกระทำต่อพระพุทธศาสนา การคว่ำบาตรในทางพระ ซึ่งเป็นทางพระวินัย จึงถือเป็นการตักเตือนด้วยความปรารถนาดีโดยพระสงฆ์สามารถกระทำการคว่ำบาตรได้โดยเฉพาะกับชาวพุทธเท่านั้น อันนี้เป็นข้อกำหนดในพระวินัยปิฎก ตามสภาพที่เป็นจริงที่ปฏิบัติกันอยู่ เรามีสิทธิ์ ฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็มีสิทธิ์ที่จะคว่ำบาตรรัฐบาลชุดนี้ เพราะการกระทำของรัฐบาลชุดนี้ มันขัดต่อ มันขัดต่อหลักจริยธรรมศีลธรรม ประเพณีของบ้านเมือง ในสมัยก่อนเราก็เคยมีการคว่ำบาตร พระที่วัดบ้านตาดของหลวงตาหลวงตามหาบัวก็เคยคว่ำบาตร การสื่อสารแห่งประเทศไทยกสทชเนี่ย เพราะไอ้กสทชเนี่ยไปลดกำลังวิทยุธรรมะ ของวัดบ้านตาดของหลวงตาหลวงตามหาบัว เขาก็มีการสวดคว่ำบาตรพันเอกนทีประธานกสทช ที่พันเอก พันเอกนาทีเนี่ยลดกำลังส่งรัศมีกระจายเสียงเหลือยี่สิบกิโล ทั้งทั้งที่เผยแพร่มาเป็นสิบปี นะพระวัดบ้านตาด ก็ประชุมปรึกษาหารือมีพระประมาณสักสอง สองพันรูป มาประชุมกันแล้วก็คว่ำบาตรกสทช.นั่นก็เคยเกิดมาครั้งหนึ่ง ที่มีการคว่ำบาตร และ อีกครั้งหนึ่งที่มีการคว่ำบาตร คุณสนธิลิ้มทองกุล กับหลวงตามหาบัว ก็เคยคว่ำบาตรนายทักษิณ จนกระทั่งนายทักษิณเนี่ยประสบเคราะห์ ประสบเคราะห์ครับ หลังจากถูกคว่ำบาตร ต้องตะเล็ดแต่แต่ออกไปต่างประเทศ เกือบสิบเจ็ดปี ฉะนั้น ฉะนั้น วินัยทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นวินัยที่ขลังเป็นวินัยที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นวินัยที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นผมอยากจะชักชวน พุทธศาสนิกชน คนที่มีความรักความเทิดทูน ในพระพุทธศาสนา เดินตาม พระตถาคต เดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดฉุกคิด เรื่องนี้มันใหญ่กว่าเรื่องของการเมือง มันใหญ่กว่าเรื่องที่เราจะมาทะเลาะกันสีแดงสีน้ำเงินสีส้มสีอะไรเนี่ย มันไม่เกี่ยวถ้าเราเป็นชาวพุทธเราต้องเดินตาม นะ มันถึงจะได้บุญเดินตามรอยพระตถาคตเดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอย่างไงท่านตรัสว่า อบายมุขการพนันทั้งหลายเป็นอบายมุขแต่รัฐบาลชุดนี้แม่งจัดการให้มีการสร้างบ่อน casino หลายคนบอกบุญรวีที่อื่นเขาก็ทำที่อื่นมันไม่ใช่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ กูจะบอกมึงให้ นะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมีหลักศาสนา มีประเพณีมีขนบธรรมเนียมมีวัฒนธรรม แล้วก็เราไม่เคยส่งเสริมอบายมุขมาก่อนเลย ฉะนั้นนายกรัฐมนตรีอุ้งอิงเอ๋งอะไรเนี่ย ที่อ้างสิงคโปร์ว่ามันเจริญได้เพราะ casino ไม่จริงหรอกครับ ไม่จริงผมพูดสองวันแล้วผมก็ไปดูมาหลายหลายครั้งหลายแห่งแล้วก็เพิ่งกลับมาได้สองสามวัน คือการตั้ง casino ของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ผมไม่เอาไม่คิดว่าคุณเอาสมองคิดผมคิดว่าคุณเอาสะดือคิดมากกว่า ที่คุณลงมติให้ครม.ผ่านกฎหมายฉบับนี้เพื่อเอาเข้าสภา ผมจะบอกให้ตั้ง casino โลกมันสวย สิงคโปร์แค่ภาพลวง มีนักเศรษฐศาสตร์จับโกหกรัฐบาลเพื่อไทย ที่ดันเปิด บ่อน casino ไอ้ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกเป็นการหลอกหลอกลวงประชาชน ทั้งทั้งที่ไม่เคยพูดเลยในตอนหาเสียง ไม่เคยพูดเลยในตอนหาตอนหาเสียง แล้วก็บอกว่า สิงคโปร์เนี่ยเป็นโมเดล สิงคโปร์ไม่ได้มีแต่โลกสวย แต่สิงคโปร์ก็มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นในเมืองที่ไม่เคยมีใครพกปืนเพราะพกก็โดนยิงเป้า แต่ก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นครับ คดีอะไร สามีขอเงินเมียไปเล่นการพนันที่มารีนาเบย์ ซึ่งเป็นบ่อน casino ขอเงินไปเล่นการพนัน แล้วก็เกิดมีปากเสียงฆ่ากันครับเป็นคดีฆาตกรรม เป็นข่าวใหญ่โตในสิงคโปร์ รัฐบาลไทยก็ยกตัวอย่างว่ามันสร้างความเจริญให้สิงคโปร์ นักวิชาการซึ่งผมต้องขอชื่นชมท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตะวัน อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาลัยเกษตร บอกว่าได้ติดตามการเปิด casino ในประเทศไทย ให้ความเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถาบันบันเทิงครบวงจร ที่ผ่านมา มีความเห็นชอบแล้วจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยถามว่า มีจุดประสงค์ใดเพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันบอกว่าการที่คณะรัฐมนตรีรับหลักการ ให้มีการพนัน online อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และ casino ถูกกฎหมาย เพราะในรายงานเกี่ยวกับเจ็ดสิบนโยบายหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพรรคเพื่อไทย มาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ปรากฏว่ามีนโยบายเกี่ยวกับสถานบันเทิงครบวงจร ไม่มี นโยบายนี้ไม่มีการพนัน online ก็ไม่มี หรือการนำธุรกิจใต้ดินมาไว้บนดินก็ไม่มีเป็นนโยบาย แต่นี่คุณหมกเม็ดคุณมัดมือชกประชาชน คุณตบหน้าประชาชนแล้วก็อ้างว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวมาสามล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่สามารถการันตีได้ว่ามีจริงหรือไม่ แต่ว่าผลประโยชน์แน่นอนผลประโยชน์ตกกับบุคคลหนึ่งบุคคลใดแน่นอน ผลประโยชน์ตกกับคณะกรรมการที่คุณตั้งขึ้นมาแล้วไม่ได้ส่งรายได้เข้ากระทรวงการคลังเลย ไปอ่านกฎหมายดู ไปอ่านกฎหมายดูครับ เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องมัดมือชกประชาชน ฉะนั้นทุกวงการที่เขามี ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ที่เขามีความจริงใจ มีความจริงใจต่อการดำเนินชีวิต ที่เดินตามรอยพระบาท ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนต้องเดินตามรอยถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีจริง ยกเว้น คนที่มันคิดแต่ความชั่วเท่านั้นแหละ ที่มันคิดเรื่องพันอย่างนี้ นี่เป็นเรื่องที่ผมออกมาเรียกร้องมี พระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าหลายวัดหลายแห่งบอกว่าเราร่วมกันไหมชักชวนกันไหมให้สวดคว่ำบาตรรัฐบาลชุดนี้ เพราะเป็นการกระทำ ที่เย้ยฟ้าท้าดินเป็นการกระทำที่ย่ำยีหัวใจพุทธศาสนิกชนเป็นการย่ำยีหัวใจชาวพุทธเป็นการย่ำยีพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งเขาพร่ำพระสงฆ์องค์เจ้าพร่ำสั่งสั่งพร่ำสอนพร่ำสวดที่จะให้ คนไทยเยาวชนของชาติเป็นคนดี ห่างจากอบายมุขทั้งหลายแต่รัฐบาลชุดนี้แม่งก็เอาอบายมุขมา ตั้งในเชียงใหม่ตั้งในพัทยาในกรุงเทพสองแห่งในภูเก็ตและอีกเต็มไปหมด อีกเต็มไปหมด ผมถามว่าคุณไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอ คุณไม่มีอันปัญญาหรือที่จะหาเงินเข้าประเทศ เมื่อไม่มีปัญญาแล้วคุณมาเป็นรัฐบาลทำหาอะไร กูไม่เข้าใจ คุณมาเป็นทำไม คุณลาออกไปสิ ให้คนที่เขามีความสามารถเข้ามาเป็นไม่ดีเหรอ อย่าเอาเรื่อง casino เอาเรื่อง เอาเรื่องไอ้หวยเอาเรื่องอะไรนะ เรื่องที่มันนรกจกเปรตทั้งนั้น นะมันเป็นเรื่องที่สั่งสอนเยาวชนให้ติดการพนันมันพังกันทั้งบ้าน แม้กระทั่งประเทศที่เจริญแล้วอย่างสิงคโปร์ผัวผัวขอเงินเมียเมียไม่ให้ ตบตีกันถึงกับขาดฆ่ากันตายก็มีแล้วยังเป็นถิ่นที่มีการฟอกเงิน นะ นักการเมืองทั้งหลายจะเป็นระดับอบจอบตหรือระดับชาติ คุณได้เงินมา คุณฉกชิงวิ่งราวมาคุณทุจริตมา แล้วคุณก็ไปให้ casino ฟอกให้ เขาฟอกยังไงครับ เขาก็เอาเงินที่คุณโกงมาเนี่ยไปเล่น casino เขาเล่นยังไง สมมุติว่าไพ่เนี่ย มันมีสองฝั่งเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะ เอ่อดำแดงนะ เขาเล่นไงบาคาร่า คุณก็แทงสองฝั่ง นะฝั่งละหมื่นอ่ะหมื่นหนึ่งแดงหมื่นหนึ่งดำหมื่นหนึ่ง แดงกิน แต่ดำเราได้ มันหมุนอยู่อย่างเงี้ย นะอาจจะขาดทุนค่าตงบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเพราะเงินกูได้มาฟรีกูโกงมา เสร็จแล้ว สุดท้ายก็คือกำไร กำไรก็ขอให้บริษัทของ casino ออก certificate หนังสือรับรองให้ว่า ได้กำไรจากการเล่น casino นี่ตัวอย่างของการฟอกเงิน ตัวอย่างหนึ่งของการฟอกเงิน และ casino มันก็จะมีมือปืนของมันมีกลุ่มอันธพาลต่างๆที่มาคุ้มครองพวกนี้ บ้านเมืองเรามาถึงอย่างนี้ได้อย่างไร ผมไม่เข้าใจเลย มาถึงเรื่องนี้มาถึงอย่างนี้ได้ยังไง มีหลายคนที่ออกมาท้วงติงผมต้องขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณครับอาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เอพูดได้สะใจมากขอขอเอา บทความของอาจารย์ อาจารย์เอศาสตราจารย์ดรสุวัชวีสุวรรณสวัสดิ์แห่งพรรคประชาธิปัตย์ อาจารย์เอว่างี้ เรื่องนี้ ฟังอีกมุมมองหนึ่ง อาจารย์ ก็เป็นชาวพุทธ อาจารย์ก็เป็นชาวพุทธแล้วรัฐบาลบอกว่าต้องเอาอย่างสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์มันรวย ผมขอคารวะอาจารย์เอครับ ผมขอคารวะอาจารย์เอด้วยความด้วยความจริงใจจริงๆ ขอคารวะด้วยความจริงใจจริงๆคือวันที่ลำบากที่สุดเนี่ย สิงคโปร์เป็นชาติใหม่ที่แยกออกมาจากมาเลเซีย วันที่ลำบากที่สุดเนี่ยทำไมลีกวนยู รัฐบุรุษแห่งสิงคโปร์เลือกที่จะพัฒนาคุณภาพคนและคุณภาพราชการ ก่อนที่จะเปิด casino ตรงนี้เราต้องเรียนรู้ครับ การอ้างเศรษฐกิจจะดีจะสร้างรายได้จาก casino เสรี ในชื่อแอบแฝงว่า Entertainment Complex มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและอันตราย และการนำเรื่อง casino ไปเปรียบกับสิงคโปร์ แต่ทำไมไม่ไปเปรียบกับเมียนมา ทำไมไม่ไปเปรียบกับกัมพูชา ไอ้ตรงนี้มันสะท้อนความวิบัติในตรรกะเหมือนกัน เพราะการมี casino ในประเทศข้างบ้าน มันสะท้อนความจริงที่ว่าชาวบ้านไม่ได้อะไร ยังคงยากจนข้นแค้น แต่คนที่ได้คือกลุ่มทุนและผู้นำทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลัง จนเกิดความร่ำรวยมั่งคั่งบนความเหลื่อมล้ำของสังคม พี่น้องทั้งหลายเคยสงสัยไหม ว่าทำไมวันที่สิงคโปร์เนี่ยมันแยกตัวออกมาจากมาเลเซีย ไม่มีหาเลยเลย ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย สิงคโปร์ลำบากยากจน หมดหวัง แม้แต่ลีกวนยูนายกรัฐมนตรี คนแรกของสิงคโปร์ที่แยกตัวออกมานั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้ จนทำให้หลายคนรอบตัวลีกวนยูบอกนายครับ เราเปิด casino แบบหมาเก๊าเอาเงินเข้าประเทศกันเถอะครับ จะเป็นทางรอดของสิงคโปร์ เดาซิว่าลีกวนยูว่าไง ลีกวนยู say no บอกไม่เอา ไม่ไม่เอา ไม่มีประเทศไหนไม่อยากได้เงินมาบริหารประเทศ ลีกวนยูผู้ที่พ่อเคยติดการพนันพ่อเขาเคยติดการพนัน รู้ซึ้งถึงอันตรายจากการพนันในวันที่สิงคโปร์สังคมของเขาเนี่ยยังไม่พร้อม และเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการจัดระเบียบราชการและที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาสร้างภูมิคุ้มกันของคนสิงคโปร์ยังไม่พร้อมครับ ลีกวนยูนายกรัฐมนตรีจึงประกาศมุ่งสร้างคนคุณภาพด้วยการศึกษาที่ดีที่สุด และมุ่งสร้างระบบราชการที่ปราศจากการคอร์รัปชัน เป็นอันดับแรก จนในที่สุดสิงคโปร์ก็ได้ชื่อว่า มีการพัฒนาคนและระบบ พัฒนาระบบราชการอย่างโปร่งใส เป็นอันดับต้นๆที่เป็นอันดับท็อปของโลก รายได้ของประชาชาติหรือ จี ดี พี ต่อคนของสิงคโปร์เนี่ย มันเติบโตครับจาก สี่ร้อย ดอลลาร์ต่อคนในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ จนมากกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อคนในปัจจุบันนี้ โตกว่าสองร้อยเท่าครับ ตั้งแต่ลีกวนยูเริ่มบริหารประเทศ วิสัยทัศน์มันพิสูจน์ได้ของลีกวนยูในการสร้างคนเพื่อ นำ ความรู้ของคนเนี่ยไปสร้างชาติไปสร้างเศรษฐกิจ คือสิ่งที่ถูกต้องและดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหลายทั้งปวงในการศึกษาอย่างละเอียดเรื่องบ่อน casino เนี่ยจากที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญระดับโลก นะยังคงเริ่มมาตั้งแต่สมัยลีกวนยูเขาก็ศึกษาไม่ใช่ไม่ศึกษา นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง สามสิบสองปีและต่อมาจนมาถึงสมัยของโกจกตง โกจกตงเป็นนายกคนที่สิบสี่ครับ รอรอจนสิงคโปร์ประสบความสำเร็จในการสร้างรากฐานของประเทศและสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจ จนกระทั่งมาถึงมาถึงไหนมาถึงนายกลีเซียนลุง นายกลีเซียนลุงคนที่สาม ภายใต้ข้อจำกัดด้านการท่องเที่ยวเพราะสิงคโปร์ไม่มีหาอะไรเที่ยวเลยใครไปก็รู้ ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย ไม่มีชายหาดที่สวยงามไม่มีประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมไม่มีสีสันที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเมื่อเปรียบเทียบกับบ้านเราประเทศไทย บ้านเรามีทั้งสถาปัตยกรรมมีทั้งวัฒนธรรมมีทั้งอาหารที่อร่อยมีทั้งธรรมชาติ เหนือกว่าสิงคโปร์หลายขุมครับ ลีเซียนลุงจึงประกาศให้มี casino เห็นไหม นะหลังจาก ลีกวนยู นะออกไปแล้ว มาถึงในยุคของ ลีเซียนลุง เพราะเขาพัฒนาการศึกษาของเขาแน่นเปี้ยเลย ให้คนรู้ดีรู้ชั่ว นะเขาก็เตรียมความพร้อมไว้นานแล้วไง เพราะประชาชนมีภูมิคุ้มกันแล้วในด้านผลกระทบเพราะศึกษามายาวนานแล้ว แต่ที่น่าสนใจคืออะไรพี่น้องทั้งหลายเราแทบไม่เคยได้ยินว่าลีเซียนลุงเนี่ย เขาแสดงความผู้ภาคภูมิใจกับผลงาน casino ที่เขาตั้งขึ้นมา เขาไม่ได้ภาคภูมิใจ หลายคนออกมาบอกว่าหากสิงคโปร์จะย้อนกลับไปได้เนี่ยเขาไม่อยากทำเลย casino เขาไม่อยากทำ นะแล้ววันนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่า ผู้นำไทยเรียนรู้อะไรบ้างจากผู้นำสิงคโปร์ ทำไมผู้นำไทยจึงรีบเร่งจึงรีบเร่ง นะที่จะทำ casino เสรีบ่อนเสรี ทั้งๆที่ความพร้อมยังไม่มี การบังคับใช้กฎหมายก็ยังไม่เข้าเรื่องเข้าราวการพัฒนาคนก็ยังไม่มี หลายคนก็สงสัย เพราะผู้นำไทยเวลานี้ นะเขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่อ่อนด้อย ในตัวนายกรัฐมนตรีเราก็รู้ก็อยู่ ผมไม่อยากจะนินทา เฮ้ยแต่ด่าทุกวันเว้ยเฮ้ย <laughs> แซะทุกวัน เออ นี่คือเอามาเล่าให้ฟัง ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็น ว่าเขาได้เตรียมตัวยังไง และวันนี้ วันนี้เนี่ย เขาพัฒนาคนของเขา อย่างเช่นนโยบาย นะ จัดหาคู่ เขาจะเอาคนที่มี อี คิว มี ไอ คิว สูงๆเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายมานัดเจอกันมาพบกันมาพบปะสังสรรค์กันอาจจะแต่งงานเอาเลยเขาสนับสนุน ลูกออกมามันก็ฉลาดไง เออเขาฉลาด แล้วเมื่อคนของเขาเนี่ย ไม่พอในการพัฒนาประเทศ เขาเอาใครมาครับเขาเอาใครมาเอาคนไทยมา เด็กไทยมาเรียนหนังสือที่สิงคโปร์ เขาเห็นไอ้นี่ อี คิว สูง ไอ คิว สูงเฮ้ยมันยอดไว้ เขาให้สัญชาติเลยเรียนแล้วทำงานด้วยให้งาน เตรียมงานไว้ให้เลยเอาพ่อเอาแม่มาอยู่สิงคโปร์ได้เลยนี่คือไอ้สิงคโปร์ คนไทยเก่งๆมันถึงออกนอกประเทศหมดไง มันถึงไม่อยากอยู่ประเทศกาลาแลนด์ยังไง มันถึงไม่อยากอยู่ประเทศกาลาแลนด์เพราะประเทศกาลาแลนด์มึงไม่พัฒนาหาอะไรเลย จ้องแต่จะทำเรื่องที่เป็นอบายมุขขัดต่อหลักศาสนา ขัดต่อหลักศาสนาขัดต่อหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งคนไทยนับถือพระพุทธศาสนาเยอะแยะไปหมด นะเป็นอันดับหนึ่ง เจ็ดแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เขาจะมีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่รู้ นะ เขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับพรรคการเมืองที่เขาเทิดทูนศรัทธา นะแล้วรอจะได้เงินหมื่นแล้วรอจะได้การแจกเงินในตอนเลือกตั้งสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันบาทหรือเปล่าหรือ เขาอาจจะรัก พระพุทธศาสนาไม่อยากตกนรกเขาอาจจะเดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนผมว่ายังไงผมก็ไม่ยอมถ้าใครจะยอมก็เรื่องของท่านผมไม่บังคับใคร วัดวาอารามต่างๆหลายพันวัดในประเทศนี้ ท่านเกิดความรู้สึกเหมือนผมไหม ผมถามท่านวันนี้ ถ้าท่านเกิดความรู้สึกเหมือนผม ชวนกันสวดคว่ำบาตร รัฐบาลเฉาฉุยอันนี้ซะเลย ดีไหมนี่เป็นหลักธรรม เป็นหลักตามพระไตรปิฎกซึ่งเราทำได้ในการที่พระสงฆ์องค์เจ้า สวดคว่ำบาตร ภาคเอกชนหรือสวดคว่ำบาตรบุคคลธรรมดาได้มันเป็นตำนานในพระไตรปิฎกของศาสนาพุทธ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ มาเริ่มต้นกันอย่างนี้ไหม เพื่อสวดคว่ำบาตรรัฐบาล casino ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะไปหมด เราเป็นครัวของโลกในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์เรามีพืชเกษตรเรามีอะไรต่างๆคุณทำโอท็อปผมก็ยังดีใจไม่ว่า นายกก็บอกจะเป็นเซลล์ของโลกจะไปค้าขายสินค้าเกษตรของไทยผมผมเองพรรคการเมืองรวมใจไทยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ผมก็พร้อม ที่จะเป็นเซลล์ของโลก นะเพราะเราต้องช่วยเกษตรกร นะให้เกษตรกรทั้งหลายนะเอาไปทำนะเอาไปทำโอท็อปเอาไปทำวิสาหกิจชุมชนกู้เงินเข้าไปทำนะแล้วก็ไปทำแหล่งท่องเที่ยว นะแหล่งท่องเที่ยวในบ้านนอกคือเทรนเวลานี้ในต่างในต่างประเทศมันเปลี่ยนหมดแล้วครับ มันเปลี่ยนเขาไม่อยากจะมาดู casino ไม่อยากมาเล่น casino มันมีหลายแห่งจะมาเมืองไทยไปหมาเก๊าไม่ดีเหรอ หมาเก๊ามีเป็นร้อยๆแห่ง casino ไปที่นู่นไม่ดีเหรอจะมาทำไมเมืองไทยแต่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขามาชมวัฒนธรรมไทย เขามาดูวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยคนไทยเป็นคนน่ารักยิ้มสยามแต่เวลานี้มันเต็มไปด้วย กากเดนของคนทั้งนั้น ที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จนเกิดเป็นมาเฟียเปิดเกิดเป็นอันธพาลเยอะแยะ ตีชิงวิ่งราวปล้นกันดาราจีนมาก็จับ ขึ้นรถไปนู่นโยนไปชายแดน มันก็เกิดเป็นภาพที่เสียหายท่านนายกท่านก็รู้ แม้กระทั่งท่านนายก ก็ยังโดนเลย นะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาหลอก มันไม่เว้นแม้แต่นายกรัฐมนตรีอายไหมล่ะ จับตัวมาให้ได้ นายกมันยังไม่เว้นเลยมันยังไม่กลัวเลยแล้วบ้านนี้จะอยู่ยังไงและคนอย่างผมอ่ะมันจะได้รับการปลอดภัยไหม นายกยังไม่ปลอดภัยเลยแล้วบุญรวีจะปลอดภัยเหรอ ปราบให้อยู่ครับ แล้วการท่องเที่ยวจะกลับมาอย่างสง่างาม และนอกจากการท่องเที่ยวจะกลับมาอย่างสง่างามแล้วนะครับการส่งออกจะกลับมาอย่างสง่างามด้วยลำแข้งของเราเอง ปรับทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ผม ยินดีครับที่จะเชิดชูท่านยินดีที่จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้รัฐบาลที่ ทำความดีรัฐบาลที่ เอาไอ้เรื่องชั่วๆออกไปแล้วตั้งใจทำความดีขยันหมั่นเพียร ใครเขาจะมานั่งด่ารัฐบาลทุกวัน ผมมานั่งด่าทุกวันผมเป็นคนใช้ไม่ได้หรอกครับ แต่การที่ผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาเรียกว่าด่าเนี่ยออกมาแซะเนี่ยเพราะรัฐบาลมันทำไม่เข้าท่า ถ้ารัฐบาลทำเข้าท่า รัฐบาลทำดี ไม่เกี่ยวพันกับเรื่องอบายมุขใครเขาจะหน้าด้านมาด่ามันใช้ไม่ได้ ผมจะเป็นคนใช้ไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้ที่รัฐบาลหน้าด้านทำเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตบหน้าประชาชน มันเป็นการตบหน้า ตบหน้า ตบหน้าพี่น้องประชาชนที่เขายึดมั่นในบวรพระพุทธศาสนายึดมั่นในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำไว้ครับ ผมมีความปรารถนาดีต่อรัฐบาลแต่ให้ท่านเดินไปในในทางที่เป็นธรรมะในทางที่ถูกที่ควรไม่ใช่เอาอบายมุขมามอมเมาประชาชนบ้านเมืองมันจะอยู่ไม่ได้เพราะการกระทำของพวกท่านทั้งนั้น เบต้าวันซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ่ายพนักงานที่รับโทรศัพท์จากท่าน มีทุกวันและก็รีบส่งกัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะข้างล่างจอเนี่ยสองหมายเลขท่านสั่งซื้อได้ สำหรับเบต้าวัน